สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากกลับจากเที่ยวประเทศโครเอเชียเนาะพี่น้องเนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็บอกกับแก้มยุ้ยว่าแก้มยุ้ย มาไปหาเก็บเห็ดแนวว่าสัตว์ใจหิมฮีหิมฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยมันต้องไปดับอารมณ์จังหน่อยพี่น้องจ้าเข้าป่าเห็ดนำกันอีกจ้า
เจอแล้วพี่น้อง โอ้ยรุ่นแบบขาแวงมากเลยจ้ะ นี่ เห็ดเผิ่งหวาน นึกว่าสิบ่พอ โอ้ยหัวขาด ซ้ำน้ำเหมือนเดิมแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ซ้ำน้ำเหมือนเดิม แรงจักหน่อย ขาเฮ็ดซากลากเลยพี่น้อง ฝนตก โอ้ยแหว่ง เฒ่าเติบแล้วพี่น้องจ๋าอู้ กกขา แกงลึดๆเลยจ้ะ พี่น้องอุ้ย งามอยู่จ้ะ พี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกพี่น้องจ้าแล้วก็สามดอกพี่น้องตรงนี้เดี๋ยวตัดขากันก่อนจ้า โอ้แน่นงามดีพี่น้อง เว้าอยู่จักหน่อยบ่เป็นหยัง อืม อืม แน่นแน่นพี่น้องจ้าแน่น โอนกกเลย โอ้งามแท้ เคาะเสียงให้เบิ่งจักบาทกันนะ ตะนออีกพี่น้องเห็นบ่ นี่ เอาไว้นี่ละ โอ้ย ฝนดีเฮ็ดดีจ้า แบ่งเมิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เห็ดแต่ดำพี่น้องจ้าตัวนี้ก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยจ้าเด้อแซ่บอีกชนิดหนึ่งคือกันพี่น้อง สีอ่ะแนมจะอาจจะ รู้สึกว่า แนมอาจสิบ่ค่อยเห็นพี่น้องจ้านี่ เห็ดแต่ดำ เห็ดแต่ดำจ้า นี่ก็เห็ดแต่ดำพี่น้องจ้ากำลังขึ้น ฝั่งนี้ก็มีจ้า อืม ปาดขา ได้เห็ดผึ่ง มานำหน่อยๆ คือยังว่าล่ะคนใจมากเนาะพี่น้องเนาะ ต่อให้ฝนตกกระซัง <laughs> บ่ใส่อุปสรรคจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้แห้งขนาดนั้นแหมพี่น้องเพราะว่าอ่า ใบบกใบไม้มันก็บังลงก็จะตกถึงเฮาจังซี่กะ นี่แหละจ้ะ ออกไวอีหลีเด้ปีนี้พี่น้อง งามเนาะ นี่แต่ดำจ้ะ เอ้ยเริ่มแห้งขึ้นแล้วเด้ล่ะ ย่าน ตาเริ่มไล่แล้วเด้อ <laughs> สีเห็ดกับสีอันนี้ไหม คือกันคัก นี่ก่อนี่ก็งาม เอ้ลงบ้านแล้วพี่น้องจ้ะย่างลงมาซ้ำนี่ล่ะ เข้าป่าเห็ดบ่ได้เข้านี่มันเป็นบ่มีแห้งตัวพี่น้องจ้ะ ต้องเข้าป่าเห็ดจ้ะถึงจะมีแห้ง ฝนตกกับพ่ยันเด้อพี่น้องเด้อ เออ เห็ดจ้าตัวนี้ก็เป็นเห็ดเผิ่งอีกตระกูลหนึ่งพี่น้องจ้า แต่ว่าแอนบ่ได้กินดอก ตัวนี้จ้ะ นี่ ก็เป็นตระกูลเห็ดเผิ่งคือกันพี่น้องจ้าแต่ว่าก็ บ่กินจ้าตัวนี้บ่กิน ผู้เพิ่นกินก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า นี่เห็นไหม สองดอกอะจ้ะ แอนจะเน้นกินแต่เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งหวานพี่น้องจ้าละเห็ดแต่เห็ดล่มไปจั่งซั้นนะจ้ะ แอนบ่ได้กินแบบ ทุกๆเห็ดพี่น้องจ้าเพราะว่าแอนเลือกกินที่แบบว่า เห็ดที่มันปลอดภัยกับเฮาแล้วก็แบบ บ่ได้ส่งผลต่อกับร่างกายของเฮานะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลือกเอาพี่น้องจ้า ฝนตกฝนลงเม็ดเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ คนมาเก็บเห็ดเนาะ คนมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ๋ย เห็ดแต่ดำนี่มันแซ่บเด้พี่น้อง เพราะว่าอัน เขาอัน หอมเวลาเราเอาไปอันเฮ็ดซุป จั่งซี้มันจะหอมไหมพี่น้อง เห็ดหลายจ้าเห็ดอันผึ้งว่าหั้นที่แอนให้เบิ่งออกหลายหลาย แต่ว่าคือยังว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าป่านี่มันเป็นป่าหลังบ้าน คนย่างหลายจ้าแอนก็ได้ไปเห็นอัน เพิ่นอันตัดขาถิ้มไว้หลายเติบอยู่ ต้องไปอีกป่าหนึ่งถ้าน้องเขา พาขับรถไปพี่น้องจ๋า สายเก็บเห็ดคือกัน
นี่จ้ะได้พอซื่นสำหัวใจอุรำอุราพี่น้องจ้ะ กลับถึงบ้านแล้ว ดอกเป็นตาแซ่บคักตุปุติปิอยู่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะคนมาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะ ขอแต่ว่าได้เห็นดอกเห็ดก็มีความสุขแล้วจ้ะ อืมนะ ขายาวอดหลวดแกงใส่ผักอีตูสดฮ้อนๆบัดนี้ฝนยังตก หอมผักอีตูห่วยๆพุ่นตัวจ้า แอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอนเด้อพี่น้องจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนเนี่ยจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า